ว่าเลิกโรงเรียนมากินข้าวอยู่พี่
ข่อยข่อย เอฟ ซี เจ้าเด้อ บ่ให้ข่อยหัว
ข้าวไข่เจียวหมูสับผักไปให้เรากินข้าว
เนาะ กันกันแก้บ่ทันยันบ่ฮู้โตได้ซะผู้สิแก้ทันคือ
เราบ่มีโอกาส แม่น
บ่ข่อยก็ยังดีชุเจ้ายังเตือนเด้สิเจ้าได้เตือนข่อยข่อยบ่ฮู้หยังเลยตอนนั้นน่ะ
ว่างั้น ช่วงก่อนเราแก้
ตอนนั้น
สลึง
ทัน
นั่นโอ้ถึงที่นี่ดีกว่าเบิ่งนี่ได้
สลิงเนาะข่อยจะสิเจ้าก็เห็น สิเจ้าเห็นข่อยสลึงสลิงอีหลีปกติข่อยบ่ได้สลึงสลิง
อันนี้ไผบ่ได้เข้าไปก็สิเข้าไปบ่มื้อน่ะทั้งคุณบ่สิเฮ็ดข้าวผัด
เป็นเป็นห่วงลาว
อันข้าวไข่เจียวหมูสับไปให้ตู้จันก้อนเป็นหยังคือเฮ็ดให้ไปให้แล้วข่อยเป็นห่วงแล้วย่านเราบ่ได้กินข้าวกินน้ำเว้าซี่เลย
เป็นห่วง นี่ อืม
ค่ำแล้วสิกลับเมื่อเฮือนแล้วยังถามยังสิเข้าไปบ่นายพุ่นนายตู้จันก้อนว่าซั่นเนาะเป็นหยังวะย่านเราบ่ได้กินข้าวว่ะเราอยู่ผู้เดียวที่บ้านเราว่าซิ อันน่ะ คือคักแน่ตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
เกือบทึกมาเมื่อนั้น
มาเมื่อนั้นนั้น ถ้าว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับเรานั้นเรียบร้อย
เราเห็นอีกแล้ว
อันนะ วันนี้เราฮู้ว่าเจ๊ดาวนี่ คายอันว่ามุนคายอันคาถาแล้วแหละเราจะมาใส่อีกแหละมัน
พอดีไป
ใส่บ่ได้บัดนี้ผู้นี้ฮู้จักได้บัดนี้ระมัดระวังตัวแล้วได้
เออ
เออระวังแล้วบัดนี้
บัดนี้ แม่น
เราสิความไม่ขอพูดบัดนี้
บ่ เรามักเอามือนี่มาจับมือข่อยได้ เราเอามือมาแตะนี่มาแตะมือ
ยันว่าตัวไปสั่งเนาะ
นี่เราเอามือมาแตะนี่เราให้ซูนไปซื่อๆ
อันนั้นแหละเขาตัวใช้มือเขา
สูนหน่อยหนึ่งเนาะ
เราซูนสัมผัสไปเลยเราสัมผัสไปเลย
ไอ้หนอกเสน่ห์มาบัญชีเอามาเป็นตัวงัวเป็นควาย
แม่นแม่นแม่น
เอามาติดใช้มือแล้วก็ไปซูนไปตัวใช้แล้ว
ตัวใช้เมื่อเพื่อนกับจมผู้พัมผู้พัมใช้นั่นหนึ่งกะเอาแล้วป่านนี่เจ้า
แล้วเขาไปดึงเส้นผมจะไปเห็นอีกแล้วพอแห้ง
สำนกป่าต้องกู ติดกัน
เอาเส้นผมไปมัดใส่หุ่นแล้วก็คือปาตังโกจะว่า
คอยว่า อืม
ใส่หุ่นแล้วก็เอาแลบา
เสกเนาะ
จมจมผู้พัมพัมที่
เสก เออ
บ่ได้ไปหาห้องไห้ท้องแตกเนาะ
เออก็
ไห้ห้องท้องแตกแล้ว
ไปหาแล้วนะบ่ได้ว่าแต่ว่าอันบ่ไปหาเนาะว่าแต่เราอยู่กับบ่ได้ฮ้อนออกล้นใจจากดูจะขาด
เจ้าคิดฮอดเช็คแล้ว อยู่ก็บ่ได้เจ้า ใจ ใจฮ้อนปานไฟใจไกวปานหมู่เจ้าอยู่บ่ได้ก็ห้องไห้หาเราคือเก่า
เออ
กระวนกระวาย
คันว่าถึงเสน่ห์แล้วเนาะ
เอาแล้วเราได้สูตรแล้ว
โหดแท้พี่น้องกับตู้ไพ่บรรยายนี่
เออเอา สายศาสตร์ได้นี่เออฉันจะบ่ฉันก็บ่ได้เป็นลูกศิษย์เราแล้ว
เออ อัปเดต อันเจ๊ดาวกับผู้ว่าเมืองนอกในหัวตัวไพ่ไปฮอดขั้นตอนใดตอนนี้นะ
เป็นไดจีจานฮอดใส่เลย
แม่น
เอออ่า อันนั้นนะบ่าวอ่ะ
เป็นอะไรก็มาแจ็คมโนนะ
โอเคเนาะบ่ได้มีปัญหากันก็ยัง
ยังเข้าใจกันอยู่บ่
แม่นเข้าใจก็ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ดีขึ้นหลายเดี๋ยวนี้เนาะ
ดี
อ่าโธ่ฟังว่าวนี่ หวานแห้งตอนนี้ฮะหวานเจี๊ยบแล้วครับเป็นผลไม้รากไม้ก็เริ่ม สุกคาต้น เริ่มหวานแห้งเลยนะ น้อยที่น้อง
หวานอยู่เพราะว่า
บ่ได้บ่มได้อย่างเลย
ว่ามีหยังก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ช่วยเหลือได้หั้นนะ
มีแบบว่าเฮาเฮาปรึกษาให้เพิ่นปรึกษาซอยเนาะแนวเฮาแก้บ่ได้เฮาแก้บ่ตกอะนะ
อืม ตัวใดอะตัวใดมันบ่ถูกเพิ่นก็บอกเราเนาะ
เฮาถามเพิ่น
เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะบ่รู้เราอายุน้อยกว่าเพิ่นเด้เพิ่นก็แนะนำแต่แนวดีๆดอก
บัดไปเลาะไปลิ้นนี่เพิ่นก็รู้จักเขาแน่
อืม
บ่ได้บอกว่าเดี๋ยวบอกทุกครั้ง
อ่ะข้อยข้อย ข้อยก็บอก
เศร้าแล้วว่าไปเลาะไปลิ้นคือเก่า
บ่บ่ได้ไปเลย
เพิ่นตักเตือนอยู่บ่เรื่องเกี่ยวกับ
ตั้งแต่ตั้งแต่คบกับเรามาบ่ได้ค่อยบ่ได้ค่อยไปกลางคืนเลย
เพิ่นก็บอกอยู่บ่ เพิ่นก็เพิ่นก็บอกอยู่บ่ว่าไปไปเฮ็ดหยัง
วันอยู่ว่ามีสายยาสายตี้เข้ามานี่ ผู้บ่าวหวันตี้อยู่วะ
บ่เราก็บ่ได้ว่า เราบ่ได้ว่า
ผู้ใดเอิ้นก็เอิ้นแต่ตี้ตี้ตี้เอ้อ
ตี้นี่
เราว่า
มันจะเกี่ยวกันกับ พวกแบบ
วัยรุ่นหนุ่มลิ้นนะ
วัยรุ่นพวกมัก
หาลิ้นนะ
เที่ยวเตะกลางคืนเนาะพวกตี้พวกสายปาร์ตี้อย่างนี้เนาะ
ก็ข้อยก็มักไปกลางคืนเนาะแต่คบกับเราแล้วก็พยายามบ่ไป กิน
รุด
พยายาม
เหล้ากินเบียร์ก็
ลงบ่
พยายามว่าเปลี่ยนแปลงเจ้าของ
ตัดออก
ฮะ
ลงบ่ให้ บ่ให้อยากไปเนาะ
รุดลงบ่
บ่ได้บ่ได้หยุดลงเลยหยุดเลยบ่ได้ไป
หยุดเลย
หยุดเลยบ่ได้ว่าลด
เลยอะ
บ่ได้ไป
รุดลง
บ่ได้ไปบ่ได้ไปเลยอีหลี
เลย
อืม
ถ้าไปแล้วเห็นโลดว่าข้อยลงเฟซ
อืม
เพราะว่าบ่ได้เห็นเคลื่อนไหวแต่โดนเติบแล้วเพียงแต่งาน
ข้อยตั้งบ่ได้ไปเลย
เกือบตีวัยรุ่นอยู่นี่แหละบ่ได้เห็นเคลื่อนไหวเลยไปทางเฟซเพิ่น
แม่นๆ <laughs> เออ
ถือว่าบ่ได้ไปดีเนาะ
นั่นแหละเออบ่ได้ไปอีหลี
ตี้แต่อยู่เฮือนบัดนี้
บัดนี้จนย้ายมาใส่ป้ายอยู่เฮือนบัดนี้ฮะ
เออที่อยู่เฮือนเอามันจังมันจังบ่มีปัญหาเนาะ
บ่ได้ออกเฮือนเนาะ
สบาย
<laughs> ตี้อยู่บ่เฮือนเด้งโลดเออ
ตอนนี้ก็คือว่ายังหวานเจี๊ยบอยู่เนาะ
ได้โทรหากันอยู่บ่มื้อนี้กับบ่าวเมืองนอก
โทร เรานอนช่วงนี้กลางคืนเขาเด้
โทรบ่
โทรตลอด
โทรเช้าโทรแลง
เราโทรมาตั้งแต่สี่โมงบางมื้อ โอ้ยขอโทษเด้อว่าลงอันลงเวลาเด้เพราะว่าบ้านเขาน่ะ บ้านเขามันมืดเด้เนาะอยู่เมืองแจ้งบ้านเฮามืดเขาเด้
เราสิค่ำสิบโมง
บัดบัดไปเบิ่งเวลาว่าป้าหาก็สี่โมงมันแชทมาบอกข้อยว่าเฉพาะแล้วเจ้าจะบ่รับสายเนาะว่าโทรโทรก่อนเวลาเพราะว่าปกติข้อยลุกห้าโมงเด้
เขาเลิกงานมา
อันนี้ห้าโมงขนาดโทรมาสี่โมงยังมืดขนาดเนาะ
เออ
มันมืดแล้วขนาดเนาะ
ค่าห้อง
อ่า พี่น้อง
อ่าบ่ได้ทำก้อน
เออลูกหลานเจ้า ลูกหลานบ่อยู่บ่จ้ะ ไปขายเครื่องเพิ่นไหม
ขออนุญาตไปขายเครื่อง
ไปขายเครื่องก่อนนะ
เป็น
ก่อนเนาะ
เลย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 
ลูกหลานเพิ่นปโลบะเลมาเลย
เอามาละ
เอาโอเคพี่น้อง
ขายเครื่องให้ลูกค้าบ่เจ๊
แม่
เออ ลูกค้ามีดื่มบ่มื้อนี้
แม่ยังอ่ะนะยิ้มเป็น แม่ยังอ่ะนะ
โชว์นิ้วสองนิ้ว
ก็หมายว่าจังได๋น่ะ
บ่หยอกชาวผู้ไทย
ลูกค้ามีดื่มบ่มื้อนี้
โดยลูกค้าดื่มเบียร์เนาะ
เออเพิ่นมาดริงเบียร์
เพิ่นเช็คบิลเพิ่นเมื่อเข้าการเพิ่นมาใหม่
เออ บ่
เพิ่นมือเวียกเพิ่นเนาะ
เนาะ
ยอมบ่ เอายอมก็บ่คุ้มขาวใช่ครับ
บ่แล้วค้าขายเนาะ
เอาจังเอิ้นว่ายอมเนาะบ่อยู่คุ้มขาวก็เพิ่นว่าบ่แม่นยอม
เพราะว่าเราบ่มีเวลามานั่งเด้จะมาใหม่บัดนี้เพิ่นก็ถ้าลูกค้าเบิดค่ำๆก็มาใหม่
เออ เออ
เพิ่นมาซุมื้อบ่
แสดงว่า
ว่ามื้อ
บ่สองสามมื้อมาเทื่อหนึ่ง
สองสามมื้อ
แพ็คคู่บ่
แพ็คคู่มาตลอด ขอเสียงสาวไทยหน่อยเด้อ <laughs> สาวไทยใจเกินร้อย
สาวผู้ไทยนี่ต้องหาแนวเว้าคัดเอาได้ดาวจิปะ
อ่า
คันเว้าแนวบ่คัดเอาเราบ่ปากสาวผู้ไทยนี่เขาจากมัดเขาจากมวยเราอยู่ ต้องเว่าแบบแนวแบบต่อต้านน้อยหนึงได้สาวผู้ไทยแล้วสวนมาโลด
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอามียังถามมาเด้อยูทูบเบอร์ถามมาเลย
แม่น
อยากพูดอยากถามมาเดี๋ยวสิจัดให้
เดี๋ยวสิจัดให้
โดย
บัดนี้หนุ่มเมืองนอก ยังยืนยันคำเก่าคำเดิมอยู่ว่าว่าเดือนสองสีมานหรือว่า
โดย
ยามมาแล้ว
บ่ยังยืนยันคำเดิมแหล้วฮอดเวลาเพิ่นก็มาเองแหละ
แต่ว่าเพิ่นยังยืนยัน คำเก่าอยู่เนาะบ่ได้ว่า กลายไปแล้วก็ยามมาเนาะ นั่นแหละ ยังคือเก่าอยู่ บ่มีวันเปลี่ยนแปลง
ถือว่าความรักมั่นคงดีเนาะ
แม่นความหักมันคง เพิ่นว่าสิมาเดือนสองนี่ก็ ถ้ารอแล้วเนาะ
กำกับปั้นนี่เนาะคือยายสกไอ้ดาวนี่แหละ
ไอ้กำไพบ่
เอา
รอจังหวะ
รอจังว่าบ่แม่นหยังรอจังว่าแล่นได้นี่ฮะ
เห็นหน้าเห็นหน้าเจ้าแล้วอยากหัวไอ้กำไพ
บัดเราไปคิดมานี่ เอ้าอย่าหัวยังอะนะ
บ่มีลายแนวที่เฮาอยากหัวเฮาคิดมาแล้วอยากหัวอยากหัวเห็นหน้าเจ้า
เป็นเป็นตัวตลกอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
อีหลีแต่ แต่สิบ่เว้าออกสื่อเนาะยันเจ้าอาย
ว่า
โอ้ยเนาะเป็นตัวตลกจากไหนดิ
เห็นเราเขาโดนคือตะหม่ำบ่คือที่
มีแต่ว่าตัวน้อยยาคูอยู่วัดก็มาว่าซั่น
เนี่ยกูอยู่วัด ผมเรายาวเลยเด้
บอ
เออพวกเรายาวเนาะ
บัดนี้เศร้าแล้วบัดนี้
ถือไปแล้วก็
ได้ส่งแล้วนี่นะ
ฮะ
พายสบงอยุรุด
เอฟ ซี ข่อยนะบ่
เอฟ ซี
เอฟ ซี อ่ะจัวน้อยนี่ขี่รถผ่านเอ่อขี่รถจักร
พานิวรณ์บ่
เออผ่าผ่าสะบง
จีวรบิน
จีวร
ผ้าจีวรจนบินพี่น้อง
ยันยันจีวรเกี่ยวรถกับพ่อแห้ง
เนาะ
ขี่รถไวอีหลี
ซีเพิ่น เอฟซีไปบวชมันยังมาคือเก่า
อืม
ไปบวชก็กินข้าวอยู่นอกกินข้าวอยู่ห้านข่อยนี่ไปบวช
บ่ ว่า เลิกโรงเรียนมากินข้าวอยู่พี่
ข่อยข่อย เอฟ ซี เจ้าเด้อ บ่ให้ข่อยหัวมาแต่ไส
ชั่วน้อยอะไร
โอ้เจ้าน้อยนะ ดึกดื่นจะคืนก็ปิดแล้วบ่ห้านนะสิสั่งข้าวผัดเนี่ยว่าโอ้จัวน้อย
อ๋อ
อ๋อ
ตัวน้อยคลำขาแรงบ่ได้แบบเดียวก็ปล่อยแล้วนี่เนาะ
จัวน้อย
เออชั่วน้อยบวชใหม่
ต้มมีข้าวเปียกข้าวผัดจ้าซื้อไปตุนไว้ ค่อยว่าเอ้าจัวว่ะคือว่าดึกแล้วยังกินข้าวอยู่หัวจัวกับคนว่ะ
ว่าวสิโลดบ่
จัว จัวกับคนว่ะเออ
ว่าวสิเลย
เออ
ทางว่าวนี่
เขาว่าโอ้ของแท้เลยเนาะว่ะอืม
ทางว่าวนี่ เนี่ยพอเจ้าอาวาสกะ สิบ่อยากกันว่าที่น้อง
อยากแล้วกันจนน้อยปล่อยกิน
เอาคนคือกัน
อยากที่อยากให้ถือตียังมู่
อันนั้นเพิ่นอดได้เนาะเพิ่นถือศีลถือธรรมเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่กินดอกบ่าวไผกัน
น่าสิ กินแต่
บ่
แม่น
แต่แต่
แต่กี้มีได้แต่กี้ได้
แต่ต้องเข้าใจเนาะจัวน้อยนะเพิ่นยังน้อย
จัวน้อยก็สิลอยไปซั่นแหละ
แม่นเพิ่นยังน้อยเราต้องเข้าใจเดะเราบ่แม่นสิเหมารวมเบิดมันบ่ได้เดะ
เพิ่นยัง ยังยังกินยังนอนอยู่นะเออ
บ่แต่กี้
ตัวน้อยยังสิบปลายปีอยู่ตัวน้อย
แต่ก่อนนั้น
แม่น
แม่นแม่น
แต่ก่อนข่อยเคยบวชเป็นจัวน้อยอันลักกินข้าวแลงได้
สิบสองปี
ยาคูให้ได้
ไม่แสแป้งแล้วบ่
บ่แล้วยาคูให้ยาคูเว้านี่แหล้วบ่ชวนเพิ่นเพิ่นก็อยากคือกันเพิ่นเว้านะ
เพราะว่าเพิ่นกำลังกินกำลังใหญ่เนาะเออตี
โอ้ย
โดย
เพิ่นอันนี้เฮาก็หยอกเพิ่นซื่อๆเนาะก็บ่ได้ว่าเพิ่นก็อย่าเพิ่นเพิ่นบวชเรียนซื่อๆนะ
ตัวเองว่ะ
โอ
เอ้ อ บวชเรียน
เรียนบ่แก้บาแก้หยังเนี่ย
ป่าในบอล
บ่ได้บวชเรียนนี่แหละเพราะว่าพ่อแม่
เฮียนกันยังเฮียนพอออกได้เฮียนนะ
พ่อแม่ทุกข์ยากเรียนในโรงเรียนนี่ไดซุมเจ้าไดแต่ว่า
เรียนในโรงเรียน
ก็นั่งนำผู้ชายเออแม่นๆเพิ่นก็กินแบบนี้แหละเนาะก็กินคือเด็กน้อยหั้นแหละของเพิ่นสิบสองปีหนึ่ง
เรียนคารวาสเรียน พ่อเขา
อืม ยังน้อยอยู่เนาะ
แม่น
แต่ที่ข้างแน่บ่ข้างแน่นี่แหละ
เอาคือว่าแล้วขี่รถนี่ขี่ไวอีหลีผ่าจะบอล
อย่าง บ่
ปิวแหว่งแหว่ง
ผ่าผ่าจีวรจนบินย่านเจ๊ดาวนี่ย่าน
ปิวแหว่งแหว่ง
ครับครับเองบ่หรือหมู่ครับ
กิ้วย่านไฟกิ้วรถ
หมู่หมู่ครับ
หมู่ครับ หมู่เพิ่นหมู่สายซิ่ง
หมู่เพิ่นหมู่สายสายซิ่งสายตี้เลยแหละเด็กแว้นเลยแหละ
เออ อ่าฮะ
ทั้งห้องผมได้เวลามาฮอดพี่กัน
เนี่ย
ผ่าสบงไปปั้นเข้าตีนรถน่ะบ่แห้งเนาะ
เจ๊ดาวบ่ เออ เอฟ ซี เจ๊ดาว เอฟ ซี เจ๊ดาวขายทาง
เจ๊ดาวนี่ เอฟ ซี หลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
สำรวจรถพ่วงแล้วมายกมือเป็นแถวรถพ่วงครับยาวๆอ่ะหลายๆคนน่ะ
แม่น หลาย
แป๊ดๆรถมาฮอดเลยกะ
อืมสีเขียวรถบ่คำอ่ะ
แปดแปดพี่บอกใช้ใช้ยาจากแปดแปด
รถมาจึงจะบีบแต่แล้วนะ
สปอร์ตแปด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  เออว่ะเจ๊ดาว มีฮอต เด็กน้อยนับแต่ประถม ฮอตมัธยมบ่เพิ่นว่านักเรียนกะ บ่เพิ่นว่า เอฟ ซี มีทั้งผู้น้อยผู้เฒ่า นับแต่เหนือฮอดใต้มือก่อนนั่นก็
อ้าวไปอัน
โทรมาแต่อัตตปือพู้
ไปกินเหล้ากินเบียร์เนาะคือหาดปานนี่นี่มันเมิดเนาะขอขออนุญาตเอ่ออนุญาตเอ่ยชื่อหาดคือเขาเข้าไปปุ๊บนี่มันมืดแล้วมันไฟสลัวได้หาดปานนี่เนาะ เขาว่าโอ้เจ๊ดาวว่ะมากับไผเนาะว่ะมากับผู้บ่าวบ่มากับตุกอนบ่ <laughs> อะไร ข่อยก็บ่รู้จักเขาได้เออข่อย เอฟ ซี เด้อติดตามจะอยู่ใน TikTok เห็น TikTok อยู่ว่ะข่อยก็เออโอเค
อ๋อ
แต่ว่ามันมืดปานนั้นเขาก็ยังจื้อข่อยเฉยเนาะแต่ข่อยไปนะข่อยไปกับหมู่ผู้หญิง บ่มีหมู่ผู้ชาย
บ่แม่น บ่แม่นว่าเขาเจ้าเห็นใน TikTok แหละ เขาจำได้ในว่า ลีลาท่าเต้นของทีมงานหรือว่าจังใดบ่จักเขาจำ
แม่นแม่น
ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ
โยยายสายสะโพกบ่
แม่นรุ่นว่า
ตัว M ตัว M U อยู่
รุ่นว่า L นี่
M Y U นะ
L สปริง L มิลาซอหมุนได้สามสิบแปดองศาสามสิบหกองศาพู
อ๋อ
เนาะทีมเพิ่นน่ะ
โดย
ป๊าดโธ่ตัวเองว่าอยากได้มาเกี่ยวเข่าเด้ว่าซั่น
โยกตัวเองอยู่ตรงหน้าได้เนาะ
อ่านว่าครับประกันบ่ได้เกี่ยวกับเขาข่อยน่ะ
เพราะนางตาข้างอยู่
สินั่งแนมเบิ่งเงินแอลเพิ่นนั่นแหละ
บอไอ้คำไพ คือคือเวลาข่อยไปเต้นแหละ ถ้าข่อยเห็นเด็กน้อยวัยรุ่นเต้นแล้วข่อยข่อยสิมักไปเต้นทางหน้าเขานะ
ไปยั่วให้เขาขึ้น
เข้าใจ
เป็นหยัง
เด็กน้อยยืนสำราบเลยโอ้ยข่อยมักคักๆขอไปเต้นทางหน้าเนี่ยเออ
เป็นให้เขาตื่นบ่
เขาปบ
อ๋อ <laughs> จะได้ปลุกให้เขาตื่น
เห็นเขาปบ
เออสายตี
บ่ธรรมดาได้คันว่าเนาะ
พยายามแบบปลุกอารมณ์ให้หมู่ขึ้นม่วนนำเขาบัดปบซ้ำ
เขาปบ
แม่นบ่แม่นก้นก็บ่จับ
ไหลจะพังเด็กน้อย
จับต้องหน้า
มอง
บ่ได้
มองอื่นมองหลายบ่จับเนาะ
เออบ้าเบื่อก็บ่พาจับ
เขาก็ปบแล้วเขายาน
อย่ามันแตก ของมันหายาก
เนี่ย
ต้องเสียเงินหมดมหาศาลเพื่อจะมาต่อใช่
โอ้ยจับซื่อๆก็สิหายบีบลิ้นซื่อๆ
จับซื่อๆไผบีบน้ำ
แห้งคักบ่นี่
เออบีบ
เนียนอีกบ่นี่กูสับมะเขือเปล่าแล้วโอ้ย สับป่นมะเขือกันได้บ่
บีบลิ้นซื่อๆเป็นตะแพง
เนาะ
ได้ชับที่น้องนี่จักว่าจะได้เนาะ
น้องสาวผู้ไทย
สับมะเขือพวงกันได้บ่
ห้องตายอึกแล้วนี่
เอ็ดบาทนี่
อ้า
แทงเข่าไปเรื่อยๆ
ปบแล้วไผไผบ่ปบก็
โอ้ละมังมันสิเข้านักกว่านี้อีกบ่
เออแม่นที่เราจี
มันยังขี้นัวกว่านี้ มันสิเข้าไปฮอดเกงในบาดนี้เว้าไปเรื่อย
ให้เต็กจ้ะ
เอ้ยตายพี่น้อง คันได้เว้าแล้วปืนออกจนหมด
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยพ้อนเคยเต้นต่อหน้าเด็กน้อยแล้วยังบ่ทันได้เคยเต้นต่อหน้าผู้ใหญ่
ผู้เฒ่า
คันซ้ำทิดอองนี่หับห้องรถบ่ครับ
บ่บ่ทำ
ก็จะได้จบคลิปลงพี่น้องเนาะก็สรุปคลิปเลยก็คือมาอัปเดตซื่อๆมานี่แกเนาะอัปเดตแบบว่า
โดย
เยี่ยมยามถามข่าวทั่วไปนั่นแหละเนาะ
บ่ได้มาโดนบ่บ่แพ้
แม่นบ่ได้มาโดน
มันมาดนแต่ตุกก้อนมาพอเนาะ
พอแปดก็บ่ได้ค่อยสัมภาษณ์
เอฟซีบ่ถามยั่วๆอยู่บ่
พอน้องแผดบ่เห็นเลยว่ะ
จนโทรมานำได้
อ่า
ว่าให้พ่อน้องแผนมาถ่ายเจ๊ดาว
อัปเดตดูสิเป็น
โอ้เอฟ
สองจามเทื่อได้ได
อะไรแล้ว
เอฟ ซี บ่
แม่น
โอ้ยขอโอ้ขอบใจ
บ่ฮู้ข่าวเนาะ
คอยเอาไปเบิ่งช่องอื่นช่องอื่นก็บ่ม่วนแต่ให้ข่อยมาถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวนี้นะ
หลาย
บ่เฮบ่ฮาว่าซั่น
เออ
โอ้เฮบ่ฮาว่ะ
บ่ได้เว้าหยอกเว้าหัวบ่ได้
เออ อยากได้ยินเสียงบ่ถามไทย
สนุกสนานนะนะ
ๆจะพ่อจังบ่เห็นเจ้าเนาะหากะสิเห็นข่อยก็ว่าอ้าวบ่เห็นเจ้าเลยเนาะ
มันก็หลายบ่อนไป
แม่นหลาย
โดยโดยโดย
หลายบ่อนไปหลายบ่อนทาง
ทางไปหลายบ่อนไป
ว่ากันเนาะก็ขออกขอบใจเอฟซีเนาะที่ติดตามเนาะทุกช่องก็ได้
ยังมีเวลามาก็เลยไปถ่ายเพิ่น โอเคเนาะบัดนี้
โดย
โดย โอเค
ลาคำร่มจากนี้พบกันคลิปหน้า
สบายด
โดยสบา
สบายด
ี
ยดี
ี